สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับวันนี้เราจะมาชมสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกศเอียงนะครับ <coughs> ก็ อันนี้องค์แท้จะอยู่กลางนะครับ ซ้ายขวานี่ให้เทียบให้ดูเฉยๆ นะครับว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ อ่านะ นี่ให้ชมใกล้ๆนิดนึง นะครับเกศจะเอียงไปทางขวานิดนึงนะครับพิมพ์ใหญ่เกศเอียงเนี่ยจะมีในตำราอาจารย์ตียมประวายนะครับมีพิมพ์ใหญ่เกศเปลวเพลิงพิมพ์ใหญ่เกศหักสองท่อนพิมพ์ใหญ่เกศเอียงนะครับ อ่าอันนี้สังเกตนะฮะ เกศก็จะเอียงนี่อันนี้องค์แท้นะครับ เนี่ยองค์นี้ก็เอียงเหมือนกันนะเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันเลย ดังนั้น จึง อ่า อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ สนับสนุนคำพูดผม ที่บอกว่าสมเด็จยายขำตาฟักนี่เป็นเรื่องจริงเพราะนี่คือบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับนี่สังเกตดูแขนที่สำคัญให้คุณดูตรงไม่รู้จะเห็นป่ะนะตรงช่วงนี้มันจะมีเนื้อเกินมานิดนึงเป็นเหมือนฟันหนูอ่ะ เนี่ยมีมีทุกองค์นะครับให้ชม อ่า นะครับ จะเหมือนฟันหนูก็แสดงว่าเห็นไหมเห็นฟันหนูไหม เห็นไหมฮะเนี่ยนี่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 เนี่ยแหลมแหลมเนี่ยเอาอะไรชี้ชัดๆดี ฟันหนูก็ เออ เนี่ยตรงช่วงนี้ครับ จะมีเนื้อเกินออกมาซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับเนี่ยเห็นไหม เว้ามาเป็นรูปตัว วี นะครับมีทุกองค์ก็แสดงว่าอันนี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับที่ถูกกดแอบกดมานะซื้อขายกันเองหรือว่าทำแลกอัดในที่ผมบอกอ่ะส่วนองค์นี้คือผ่านการปลุกเสกของ เอ่อจากสมเด็จโตมือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับถึงบอกไง คุณจะดูยังไงอะถ้าคุณดูบล็อกแม่พิมพ์ตำหนิอะสมมติอาจารย์อาจารย์ตำราอาจารย์ตีมาวายบอกต้องมีจุดตรงนี้ทุกองค์นี่คือจุดตาย คุณก็พอเจอองค์นี้คุณก็เช่าแล้วคุณก็มาใส่คอคุณบอกเจอแล้วของแท้แต่จริงๆมันไม่มีพุทธคุณไง องค์นี้คุณก็เจอเอาแล้วของแท้อะมาใส่คอไม่มีพุทธคุณอีกเห็นไหมฮะเพราะนั้นผมนึกบอกไงมันไม่มีวิธีการใดหรอกเอาชนะสมเด็จยายขำตาฟักนะเก่าเก๊แต่ปังบันได้นอกจากวิธีการของผมเท่านั้นนะครับและท่านทั้งหลายก็ไม่เชื่อท่านทั้งหลายก็มีอัตตา ดื้อรั้นไม่เชื่อไม่ยอมพิสูจน์นะครับท่านก็ใส่ผ้าเก๊ไปก็เท่านั้นเองนะใครที่ได้สมเด็จวัดระฆังแท้ไปเนี่ยชีวิตเขาจะต้องเจริญนะครับ ไม่ใช่ใส่แล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนึกออกไหมเพราะในอดีตเนี่ยประสบการณ์จากพุทธคุณสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นอะไรที่ ลือลั่นสนั่นเมืองไทยเลย